สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมานึ่งปลานะคะ นึ่งปลานิล ใส่ผักนะคะ นี่ก็จะเป็นตั้งโอ ผักกาดขาวแล้วก็จะเป็นเห็ดนะคะ นี่ก็จะเป็นพวกตะไคร้นะคะ เดี๋ยวจะเอามายัดไส้ จะมายัดตรงท้องปลา วันนี้เป็นปลานิลตัวใหญ่นะ ซึ่งอันนี้มันเล็ก ใส่ไม่ได้ พี่หอมต้องเอาซึ้งเก่าซึ่ง ไม่ค่อยได้ใช้มานานแล้วนะ เอามานึ่ง ตอนนี้ก็ต้มน้ำไว้ก่อนนะคะ หม้อนี่ก็ไม่ใช่ก้นซึ้งนะ ดัดแปลงเอา ตั้งโอนะคะ จะเอาปลาใส่ไปนึ่งเลย ปลาตัวใหญ่มากเนี่ยขนาดนี้ยัง ล้นเลยนะคะ เนาะ นี่จะเป็นเห็ดนะคะ เห็ด ที่บ้านชอบกินเห็ดนะ ตอนนี้ก็ใส่เห็ดแน่นๆเลย ตอนนี้ตั้งน้ำไว้นะคะ เขาก็เริ่มจะเดือดละ จะเอา ปลานี่ลงมานึ่งเลย ปิดฝา จากนั้นเราก็มารอนะคะ รอให้เขาสุกเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงน้ำจิ้มกันก่อนนะคะ นี่จะเป็นมะขามเปียกนะ เป็นมะขามใหม่นะคะ มะขามใหม่เขาจะไม่ดำนะ เขาจะสีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ น้ำตาลมะพร้าว ผงชูรสนะคะ ถั่วลิสงคั่วใหม่ๆนะคะ เนี่ย คั่วยังแกะเปลือกออกไม่หมดเลย จะมีเกลือพริกแล้วก็กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเรามาโขลกน้ำพริกกันเลย กระเทียมไทยนะ ใส่ตามชอบเลย พี่หอมจะไม่แกะเปลือกออก เพราะว่ากระเทียมไทยนี่เปลือกเขาจะบางนะคะ เกลือ จะเป็นพริก จากนั้นจะเอาถั่วลิสงนี่นะคะ ลงไปโขลกบุบๆเลย โขลกพอบุบๆก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยนะคะ น้ำมะขามนะคะ ความเผ็ดเปรี้ยวรสชาตินี่ก็ปรุงกันเองนะคะ แต่บ้านพี่หอมนี่กินเปรี้ยวนะคะ กินเปรี้ยวนำ จากนั้นก็จะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ไม่ใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลอะไรก็ได้ค่ะ น้ำตาลปี๊บอะไรนะคะ ใส่ตามที่ในครัวเรือนเรามีนะคะ ผงชูรสนะคะ บ้านใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาลมะพร้าวนี่เขาจะละลายไว พอไปเจอความเค็มความเปรี้ยว ไวมาก กำลังดีเลยอ่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวาน เค็ม มาค่ะ ตักพร้อมเสิร์ฟกันเลย เรียบร้อยแล้วน้ำจิ้ม นี่จะเป็นผักชีนะคะ เอาผักชีโรยนิดนึง มาค่ะ เราก็นึ่งมานานแล้วนะ จากนั้นเรามาเปิดดู ปิดไฟ ยกลงเอื่อย มาค่ะ จากนั้นเราก็จะมาพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ปลานิลนึ่งน้ำจิ้มมะขาม ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ